สิ่งที่ประเทศไทยหาฉันทามติไม่ได้สิ่งที่ประเทศไทยทะเลาะกันตลอดไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องอนาคตของประเทศ ท่านนายกมี BCG Economy ผมก็มีเศรษฐกิจสีเขียว ท่านนายกมี Soft Power ผมก็มีเศรษฐกิจสีส้มอาจจะต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อยว่าให้ใครได้ประโยชน์เอาประชาชนเป็นตัวตั้งหรือเอานายทุนเป็นตัวตั้งอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของงบประมาณ สิ่งที่คนไทย หาจุดร่วมกันไม่ได้สิ่งที่พวกเราทะเลาะกันในสภานี้ไม่ได้คือเรื่องของการเมืองดี การเมืองจะดีได้ก็ต้องทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบ นี่คือข้อเสนอแนะคือการทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบ เอาทหารออกจากการเมือง ปิดสวิตช์3 ปอ ในการตัดวงจรของทศวรรษที่สูญหายให้เป็นทศวรรษที่มีความหวัง ปิดสวิตช์3 ปอเปิดแสงแห่งความหวัง ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้หรือชุดหน้าจะเป็นคนเอาไปปฏิบัติ ไม่รู้ว่าฟังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาพอที่จะไปทำหรือเปล่า แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากจะเห็น จากรัฐบาลไม่ว่าจะชุดนี้หรือว่าชุดหน้าผ่านการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นมาในปีนี้ถ้าทุกคนเชื่อว่าทุกการเลือกตั้งคือโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงคือการที่ทำให้ประเทศไทย มีความหวังได้คือการเมืองที่คือประเทศที่มีการเมืองดี ปากท้องดีแล้วก็มีอนาคต ไม่ใช่การเมืองเดิม ปากท้องเดิมอนาคตแบบเดิม ซึ่งถ้าจะเสนอแนะกับรัฐบาลแบบนี้ ผมคิดว่าเริ่มกันที่ปากท้องก่อนเริ่มกันที่มีอนาคตก่อนแล้วค่อยกลับมาที่การเมืองดีเพราะทุกคนพูดอยู่เสมอครับว่าเรื่องของปากท้องเป็นเรื่องสำคัญเรื่องของอุตสาหกรรมอนาคตเป็นเรื่องสำคัญทุกคนไม่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแต่ผมอยากจะถกกับทุกท่านในที่นี้ว่าการเมืองเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ถ้าติดให้ถูกเมื่อไหร่ เศรษฐกิจที่ดีกับมีอนาคตมันไม่ใช่เรื่องที่เราเถียงกันมาก ถ้าจะทำให้ปากท้องดี ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้คือต้องเห็นหัวประชาชน ถ้าอยากจะให้เขาไม่ต้อง แก่ก่อนรวยป่วยก่อนตายคำตอบสั้นๆคือรัฐสวัสดิการครับเบี้ยคนชรา 3,000 บาท เบี้ยเด็กเล็ก 1,200 บาทเบี้ยผู้ป่วยติดเตียง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทั้งลดความเหลื่อมล้ำและทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งถ้าไม่อย่างนั้นปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนจนก็จะหมดประเทศจริงๆครับเพราะจนกันหมดทั้งประเทศ เราต้องทลายทุนผูกขาด ผ่านกฎหมายอย่างสุราก้าวหน้าทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเปลี่ยนโภคภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ได้ทำให้ตลาดกว่า 450,000 ล้านทำให้เกษตรกรไม่ว่าจะคนที่ปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกผลไม้ปลูกลำไยปลูกสับปะรดสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เราจะต้องหาแต้มต่อให้กับ SME เพื่อที่จะสู้กับทุนใหญ่เพื่อที่จะให้สามารถเข้าสู่เศรษฐกิจโลกได้ อันนี้คือเรื่องของปากท้องดีคงไม่ต้องมากไปกว่านั้น เรื่องของมีอนาคต สร้างงานซ่อมประเทศคือคำตอบสั้นๆคำเสนอแนะสั้นๆที่จะมีให้ท่านในอนาคตของประเทศไทยจะเป็นเหมือนอย่างในอดีตไม่ได้ครับประเทศไทยที่ผ่านมาในรอบ 40 ปีโตจริงแต่ก็เหลื่อมล้ำไปด้วย ต่อไปในอนาคตอีก 40 ปีประเทศไทยจะต้องโตไปด้วยและลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยวิธีการที่จะทำแบบนั้นได้คือการสร้างงานซ่อมประเทศหมายความว่าเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง แล้วสร้างอุตสาหกรรมที่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในการสร้างเศรษฐกิจต่อไป ปัญหาน้ำประปาคือ Smart Meter ปัญหาโซลาร์เซลล์คือปัญหา Net Metering Meter สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะสามารถทำให้ประเทศมีอนาคตแต่นั่นก็ไม่ใช่สองสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้มากที่สุดครับเพราะผมเชื่อว่า สิ่งที่ประเทศไทยหาฉันทามติไม่ได้สิ่งที่ประเทศไทยทะเลาะกันตลอดไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องอนาคตของประเทศ ท่านนายกมี BCG Economy ผมก็มีเศรษฐกิจสีเขียว ท่านนายกมี Soft Power ผมก็มีเศรษฐกิจสีส้มอาจจะต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อยว่าให้ใครได้ประโยชน์เอาประชาชนเป็นตัวตั้งหรือเอานายทุนเป็นตัวตั้งอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของงบประมาณ บอก Soft Power ต้องไปใส่งบไว้อยู่80 ล้านบอกว่าต้องมี BCG Economy ใส่งบไปไม่ได้ใส่งบไปตามที่พูด ซึ่งถ้าเราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่นี้เพิ่มขึ้นต้องเป็น10 เท่าครับเราต้องรีดงบกองทัพมาเป็นงบสวัสดิการประชาชนเราต้องรีดงบกองทัพมาเป็นงบเพื่ออุตสาหกรรมในอนาคตไม่ใช่ 1,500 ล้านเหมือนอย่างงบประมาณที่ผ่านมา สิ่งที่คนไทย หาจุดร่วมกันไม่ได้สิ่งที่พวกเราทะเลาะกันในสภานี้ไม่ได้คือเรื่องของการเมืองดี และผมบอกว่าผมกำลังจะบอกกับทุกท่านว่าบอกกับท่านประธานสภาผ่านไปยังทุกท่านว่าการเมืองกับปากท้องคือเหรียญสองด้านที่เหมือนกัน การเมืองกับอนาคตของประเทศไทยคือเหรียญสองด้านที่เหมือนกัน ซึ่งการเมืองจะดีได้ก็ต้องทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบ นี่คือข้อเสนอแนะคือการทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบ เอาทหารออกจากการเมือง ปิดสวิตช์3 ปอ ทำให้สามารถที่จะยึดโยงกับประชาชนได้สามารถให้คนที่มีความสามารถในแต่ละเรื่องในเรื่องการศึกษาในเรื่องการแรงงานในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องเศรษฐกิจเข้ามาบริหารจัดการได้ และการเลือกตั้งครั้งนี้คือโอกาสที่จะทำแบบนั้น ในการตัดวงจรของทศวรรษที่สูญหายให้เป็นทศวรรษที่มีความหวัง ปิดสวิตช์3 ปอเปิดแสงแห่งความหวัง เมื่อทำอย่างนั้นได้อันที่สองต่อมาก็คือการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นระเบิดเวลาตั้งแต่ปี 2560 มาจนถึงทุกวันนี้ ไม่สามารถที่จะแก้ให้เป็นประชาธิปไตยจนถึงทุกวันนี้เรายังพูดกันอยู่ระหว่างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งและอำนาจที่มาจากการลากตั้ง ย้อนหลังกลับไปผมเกิดปี 2523 ปี 2521 เราก็ทะเลาะกันเรื่องนี้โดยรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคนคนเดียวกันตั้งแต่ปี 2521 กับปีนี้ ถ้าเราไม่มีรัฐธรรมนูญใหม่ ที่มาจากประชาชนที่มาจากสสร.การเมืองดีเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือข้อเสนอแนะ สุดท้ายที่สุดอีก5นาทีสุดท้าย ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะให้การเมืองดีก็คือการหาฉันทามติใหม่ ให้กับความปกติใหม่ของสังคมไทย ในช่วงที่ความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ในช่วงที่มันมีความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจ ที่บางทีเราอาจจะชอบใจหรือเราอาจจะไม่ชอบใจ แต่การใช้กฎหมายรุนแรงอย่างมาตรา 112 ทุกโทษ 3 ปีถึง 15 ปี กับเยาวชนอายุ 14 ขวบ เยาวชนอายุ 14 ขวบ และมีคนคล้ายๆอย่างเขาที่เป็นเยาวชนอยู่อีก 18 คนกับประชาชนอีก 200 กว่าคน ไม่ใช่ทางออกของประเทศไทย ไม่ใช่ทางเลือกของประเทศไทย มันคือทางตันของประเทศไทย ที่ให้เยาวชนอายุ 14 โดนโทษกฎหมายโทษที่รุนแรง 3-15 ปี ที่ฟ้องโดยใครก็ไม่รู้ ทางตันของการเมืองตั้งแต่ก่อน 2549 มาจนถึงก่อน 2557 มาถึงปี 2566 มันจะทำให้การเมืองวนเป็นดนตรีเก้าอี้และความขัดแย้งที่มันไม่จบไม่สิ้น แทนที่จะหาพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยกัน แทนที่จะหากุศโลบายมาในการแก้ปัญหาให้ความสัมพันธ์ของประชาชนและสถาบันทุกสถาบันดีขึ้น ท่านกลับเลือกที่จะใช้ความรุนแรงทางกายภาพบนท้องถนน และความรุนแรงทางกฎหมายต่อเยาวชนคนหนุ่มสาวของประเทศ ถ้าขืนยังปล่อยให้เป็นอย่างนี้ ทั้งเรื่องการเมืองดี ทั้งเรื่องปากท้องดี ทั้งเรื่องมีอนาคต ทศวรรษหน้าก็ยังจะเป็นทศวรรษที่สูญหายของประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านประธาน ถ้าเกิดเพื่อนสมาชิก ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่กำลังจะเข้าคูหาในอีก 80 วันนี้ ผมลงมติในครั้งนี้ไม่ได้ แต่ท่านลงมติได้ในคูหาการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ ข้อมูลที่ท่านจะได้รับฟังในการประชุมสภาแห่งครั้งนี้ ถึงแม้จะเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐสภาชุดนี้ สามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของทศวรรษที่รุ่งโรจน์ของทศวรรษที่มีอนาคต ของทศวรรษที่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ